ทุ่งรบกว้างใหญ่ ควันไฟตลบ กองทัพจกกำลังถอยทัพหลังการสิ้นชีพของขงเบ้ง ขงเบ้ง มหาเสนาธิการแห่งจกก๊ก แม้สิ้นใจลงในค่ายทัพ แต่แผนการของเขายังสืบต่อ และกลายเป็นฝันร้ายของศัตรู ความทะเยอทะยานของอุยเอียน อุยเอียน เว่ยเอียน ควบม้าตะโกนก้องกลางกองทัพ อุยเอียน บัดนี้ขงเบ้งตายแล้ว ทัพนี้ต้องการผู้นำใหม่ และผู้ที่คู่ควรก็คือข้า ภาพ ทหารบางส่วนลังเล บางส่วนแสดงความไม่พอใจ ความทะเยอทะยานของอุยเอียนปะทะกับความภักดีของแม่ทัพคนอื่น ๆ ที่ยังคงเคารพในคำสั่งสุดท้ายของขงเบ้ง แผนการหลังความตาย ทหารหามเกี้ยวไม้หุ้มผ้าไว้ ภายในคือร่างขงเบ้งที่สิ้นแล้ว แต่ยังตั้งตระหง่านเหมือนมีชีวิต ทหาร แม้ท่านกงหมิงสิ้นไปแล้ว แต่เราจะทำให้ศัตรูคิดว่าท่านยังคงอยู่ กองทัพวุยที่นำโดยสุมาอี้ไล่ตามมาใกล้ๆ สุมาอี้มองเห็นเงาร่างขงเบ้งยืนอยู่บนเกี้ยว สุมาอี้ ขงเบ้งยังมีชีวิตอยู่หรือ ถอยทัพเดี๋ยวนี้ เสียงบรรยาย แม้สิ้นชีพแล้ว ขงเบ้งก็ยังทำให้สุมาอี้หวาดกลัว กองทัพวุยจึงแตกถอยกลับ จุดจบของอุยเอียน อุยเอียนถูกล้อมโดยทหารจก กรีดร้องโกรธแค้น อุยเอียน ข้าถูกขงเบ้งล่อลวงแม้หลังตายงั้นหรือ เขาถูกฟันล้มลงกลางสนามรบ เลือดไหลท่วมพื้น นี่คือชะตากรรมของอุยเอียน ผู้ไม่อาจหลีกหนีอุบายของขงเบ้งได้ แม้กงหมิงจะสิ้นไปแล้วก็ตาม ปิดเรื่องด้วยภาพเกี้ยวไม้ของขงเบ้งที่ค่อยๆ หายไปในหมอก